พี่พรทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังยืนดูเขาตักขนมกัน
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมข้าวเกรียบ
เหรอข้าวเกรียบ อ๋อ
ให้แกชิม
ดูสิ หวานไหมล่ะหมอให้กินไหมของหวานอ่ะ
กินไม่หวาน
กินได้อันนี้ไม่หวาน
แน่ใจนะ
ธรรมดา
มันเอ็มค่ะ
กินได้นิดหน่อยแต่อย่ากินเยอะ
เดี๋ยวชิม <laughs> นั่นเดี๋ยวชิมดูสิ
มัน
ชิมดู
ไม่ใช่หวาน
แน่นะ โอเค
ข้าวเกรียบจะออกเค็มๆนิดนึง
งานได้
จ้า
ไม่เพิ่มน้ำตาลนะเวลากินไป
จ้าไม่มีน้ำตาล
อ๋อ ไหนขอชิมสักชิ้นสิ
ฉัน
พี่ปอด <laughs> ฉันกินอะไร
ฉันกัดแล้ว
อร่อย เอามาจ้าอร่อยมากลูก อ่า
ไม่เป็นไรหรอก
พี่ยุอร่อยมากเลยนะไม่หวาน พี่บัวเอาไปไหน
นู่นไปตรงนู้นครับ
ทำอะไรครับ
ไปทำขี้หมึก
เหรอ
ส้มตำอร่อยมากเลย
แน่ใจชิมไปยังดูที่ชิมดูก่อนดูชิมดู ไม่ชิมดูเองนะเอามือชิมนิดหนึ่งท่านผู้ชม โอ้
ปลาขอปลา ปลาขอปลา
รสเผ็ด
อันนี้ปลาสองหน้านะคะปลาทู
เอาไปให้
เอาไปดิ ให้ผู้ชาย
บันหอยปลาคนตรงปลา
มีโปรตีน
เนาะ นี่ก็ปลาเนี่ย
นุ่งกับปลาปลาตัวใหญ่
เหรอ
ปลาทอดปลา
อ๋อทำอะไรเนี่ย ฟังนะอธิบายนิดนึง
โอ้ ยำใส่ยำ
ยำเมื่อไหร่เนี่ยจะกินด้วยนะ
อะไรคือซ้อมมวย
แม่ครัวยังไม่ยำ
เหรอ เออมันกรอบดีเนาะ มันอมน้ำมันอ่ะมันกรอบดียี่ห้ออะไรดูสิ
โนรา
อ๋อโนราใช่เนี่ยมาแล้ว ใช่
อันนี้
ย่างแต่แดดยังมูสูงข้าวเกรียบยังไม่ทอดขนมนางเล็ดข้าวเกรียบแม่ยังไม่ทอด
ไม่เมื่อกี้เขาทอดอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้แมงกะพรุน
ขนมนางเล็ด ขนมนางเล็ดบ้านยังเก่า
ไหน
แมงกะพรุน
เอาเขาทำ ที่เท้านี่เนาะ แมงกะพรุน <coughs> นั่นนะ
หูหนูขาว
ไหน
เห็ดหูหนูขาว
อ๋อ
ไว้ใส่ยำ
น่าไปโอเค โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่ตัดกับข้าว นี่มือตัวนี้ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันในคลิปถัดไปเด้อ สวัสดี